สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีพฤษภ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ ช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบเก้า กันยายนนี้นะคะ คนลัคนาราศีพฤษภ เตรียมรับโชคใหญ่ในเรื่องของการงานการเงินได้เลยนะคะ เป็นช่วงที่ดวงผู้อุปถัมภ์จะโดดเด่นมาก ซึ่งการที่ดวงผู้อุปถัมภ์ดีเนี่ยจะส่งผลให้มีโอกาสดีๆในเรื่องของการงาน มีโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินเข้ามามากขึ้นนะคะ เป็นช่วงของการรับทรัพย์ทำกำไรเลยนะคะ เพราะว่าจะมีโอกาสได้งานได้เงินเข้ามาเยอะขึ้น และมีโอกาสที่จะเป็นงานใหญ่งานสำคัญ มีโอกาสที่จะได้ลูกค้ารายใหญ่ หรือมีญาติพี่น้องคนใกล้ชิด มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่นับถือนะคะ แนะนำการงาน แนะนำโอกาสทำเงินทำกำไรเข้ามาให้นะคะ เพราะว่าในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบเก้า กันยายนนี้นะคะ เป็นช่วงที่ดาวพุธจะโคจรเข้ามาอยู่ในภพพันธุของคุณนะคะ เริ่มแรกเลยก็คือดาวพุธเนี่ยเป็นดาวของการเจรจาสื่อสาร เป็นดาวของการค้าขายนะคะ การที่ดาวพุธโคจรเข้ามาอยู่ในภพพันธุ ซึ่งเป็นภพของญาติพี่น้อง ญาติผู้ใหญ่ เป็นภพของอสังหาริมทรัพย์ เป็นภพของการวางรากฐานความมั่นคงให้กับชีวิตนะคะ ดังนั้นการที่ดาวพุธโคจรเข้ามารับตำแหน่งใหญ่ เป็นทั้งราชาโชคและมหาจักรในภพพันธุ ส่งผลให้คุณจะมีโอกาสดีๆ ในเรื่องของการงาน มีโอกาสดีๆ ในเรื่องของการเงินเข้ามามากขึ้นนะคะ จากการที่มีผู้ใหญ่เอ็นดูสนับสนุน มีคนคอยเกื้อหนุนให้โอกาสนะคะ เพราะว่าตำแหน่งราชาโชคเนี่ยเป็นตำแหน่งที่มีลักษณะของเมตตามหานิยม ก็จะมีคนเนี่ยเอ็นดูให้โอกาสนะคะ แล้วก็เรื่องของการงานต่างๆในช่วงนี้ขอให้ไปพูดคุยไปเจรจาเถอะค่ะ จะมีผลสำเร็จที่ดีนะคะ ขอให้เดินหน้าลุยให้เต็มที่ เพราะว่าการที่ดาวพุธได้ตำแหน่งมหาจักรเนี่ย ก็เป็นตำแหน่งที่จะต้องออกไปบู๊ ออกไปบุก ออกไปลุยนะคะ ถึงจะมีผลสำเร็จที่ดีนะคะ เพราะว่าตำแหน่งมหาจักรเขาจะเป็นตำแหน่งของแม่ทัพ เป็นแม่ทัพก็ต้องบุกบั่นฝ่าฟัน ต้องออกไปเอาชนะนะคะ ถึงจะได้ความสำเร็จเข้ามาอยู่ในมือ ถ้าอยู่นิ่งๆเฉยๆ ตำแหน่งมหาจักรจะไม่ทำงานนะคะ การงานก็จะไม่ก้าวหน้า ไม่ได้ผลดีเท่าที่ควร และการที่ในรอบนี้ ดาวพุธโคจรมาอยู่ในภพพันธุ กุมอยู่กับพระอาทิตย์ที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านด้วย ก็จะยิ่งส่งผลดีในเรื่องของการงานที่จะมีความก้าวหน้าเข้ามามากขึ้นนะคะ ไปติดต่อการงานกับผู้ใหญ่ กับเจ้านาย กับคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจ คนที่มี power มากกว่าคุณนะคะ ก็จะยิ่งมีผลสำเร็จที่ดีมากเลย เพราะว่าพระอาทิตย์เนี่ยหมายถึงยศศักดิ์ หมายถึงเกียรติยศชื่อเสียง การประสบความสำเร็จ แล้วก็ยังหมายถึงผู้ใหญ่เจ้านายหรือผู้บังคับบัญชาด้วยนะคะ การที่มีพระอาทิตย์กับดาวพุธโคจรมาอยู่ร่วมราศีกันในภพพันธุ จะทำให้คุณเนี่ยเครดิตดี เวลาที่ไปคุยไปเจรจาการงานกับผู้ใหญ่ กับคนที่มีวัยวุฒิมากกว่า มีคุณวุฒิมากกว่า จะได้รับความเชื่อถือมากนะคะ การงานอะไรมันก็จะสำเร็จง่ายจะคล่องตัวมากขึ้น เพราะว่าในช่วงเวลาเดียวกันนี้เอง ดาวพุธก็โคจรเล็งกับดาวเสาร์ที่อยู่ในภพกัมมะ ซึ่งเป็นภพของการงานด้วยนะคะ ดาวพุธกับดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวคู่สมพลกันนะคะ และดาวคู่สมพลเนี่ยเป็นคู่ดาวที่มีกำลังมากนะคะ ส่งผลให้ช่วงนี้เองก็มีโอกาสที่จะได้งานใหญ่ได้งานสำคัญ ได้งานที่มีความรับผิดชอบ มีภาระหน้าที่เพิ่มขึ้นเข้ามานะคะ แต่ก็จะเป็นการงานที่ช่วยให้คุณโตแบบก้าวกระโดดได้ เป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะได้งานที่ส่งเสริมความก้าวหน้า ส่งเสริมความสำเร็จในปัจจุบันและต่อยอดขึ้นไปในอนาคต สร้างความก้าวหน้าให้กับคุณได้ สร้างความเป็นปึกแผ่นให้กับคุณได้นะคะ และถ้าช่วงนี้คุณมีการงานอะไรที่อยากจะทำนะคะ มีการงานอะไรค้างอยู่ในมือ แล้วก่อนหน้านี้ชะงักไป ช่วงนี้ลงมือทำให้เต็มที่ได้เลยนะคะ จะมีผลสำเร็จที่ดีมาก เป็นช่วงที่เหมาะกับการบุก แล้วก็ลุยในเรื่องของการงานมากนะคะ การงานที่ต้องติดต่อกับผู้ใหญ่เจ้านายต้องให้ผู้ใหญ่เจ้านายอนุมัติ หรือเรื่องของการของงบประมาณนะคะ หรือการที่คุณจะไปขอการสนับสนุนทางการเงิน ก็จะมีโอกาสได้ข่าวดีในช่วงนี้เข้ามานะคะ ไปคุยแล้วก็มักจะประสบความสำเร็จกลับมานะคะ เพราะว่าดาวพุธเองก็เป็นเจ้าเรือนการเงินของคุณด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าไปคุยเรื่องการเงิน ไปพูดคุยในเรื่องของงบประมาณ ไปขอการสนับสนุนทางการเงิน ไปกู้เงิน ไปยืมเงินใครก็มักจะมีผลสำเร็จที่ดีกลับมานะคะ แต่ก็จะเป็นลักษณะของการเงินที่ให้มาแบบมีเงื่อนไขนะคะ ให้มาเพื่อต่อยอดการงานการเงิน หรือมาร่วมลงทุนกับคุณเป็นหลักเลยนะคะ เรื่องของการพูดคุยเจรจาต่อรองเกี่ยวกับทรัพย์สินชิ้นใหญ่ในช่วงนี้ก็จะมีเกณฑ์ดีเช่นกันนะคะ เนื่องจากดาวพุธโคจรมาอยู่ในภพพันธุนะคะ ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวของการเจรจาสื่อสาร เป็นดาวของการต่อรองอยู่แล้วนะคะ มาได้ตำแหน่งใหญ่อยู่ในภพพันธุ ซึ่งเป็นภพของอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดิน ถ้าคุณมีเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ที่จะต้องพูดคุย ต้องเจรจาตกลง ช่วงนี้นะคะ จะมีเกณฑ์ดีคุยแล้วก็จะประสบความสำเร็จนะคะ จะได้ผลลัพธ์ได้คำตอบที่เข้าทางคุณนะคะ ส่วนในเรื่องของการค้าการขายช่วงนี้เองก็จะมีเกณฑ์ดีเช่นกันนะคะ โดยเฉพาะการค้าขายที่เกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับที่ดิน เกี่ยวกับรถยนต์นะคะ อาจจะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งบ้าน ตกแต่งรถยนต์ ซ่อมแซมต่อเติมบ้านแบบนี้นะคะ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับบ้านช่วงนี้จะมีเกณฑ์ที่ดีขึ้นนะคะ จะมีโอกาสดีๆมาให้คุณรับทรัพย์ทำกำไรมากขึ้น รวมถึงธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวด้วยนะคะ จะเป็นเรื่องของการดูแลคนในบ้านทั้งเด็กผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ จะมีเกณฑ์ดีให้รับทรัพย์ทำกำไรมากขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะ ช่วงเดือนกันยายนนะคะสำหรับคนลัคนาราศีพฤษภเป็นช่วงกวาดเงินกวาดทองเข้าบ้านนะคะดังนั้นในช่วงเดือนกันยายนนี้มีการงานอะไรดีๆผ่านเข้ามาหรือคุณมีไอเดียอะไรที่อยากจะทำนะคะรีบทำรีบลงมือเลยนะคะอย่ารีรออย่ารอช้านะคะเพราะว่าในช่วงเดือนกันยายนนี้ดาวพุธโคจรเร็วผิดปกตินะคะเรื่องของการงานเนี่ยก็ต้องใช้จังหวะเร็วเข้าว่านะคะการงานจะยิ่งมีผลดีการเงินก็จะได้ดังใจมากขึ้นนะคะแล้วก็จะช่วยลดความเครียดลดความกดดันในเรื่องของการงานการเงินให้กับคุณได้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของรายจ่ายในเรื่องของการลงทุนนะคะในช่วงเดือนกันยายนนี้ก็ยังประมาทไม่ได้นะคะ ยังคงต้องให้ความใส่ใจยังคงต้องระมัดระวังรอบคอบกันให้มากที่สุดอยู่นะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการจะซื้อทรัพย์สินสิ่งของต่างๆการที่จะลงทุนทำอะไรนะคะก็ต้องระวังไว้สักนิดนึงต้องเช็คข้อมูลข่าวสารให้รอบคอบสักนิดนึงว่ามันถูกต้องแม่นยำแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยังนะคะเพราะว่าในช่วงเวลาเดียวกันนี้นะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงยี่สิบกันยายนนะคะดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณโคจรมาอยู่ในภพปุตตะได้ตำแหน่งนิจซึ่งแปลว่าต่ำต้อยด้อยค่านะคะและเล็งอยู่กับราหูที่อยู่ในภพลาภะด้วยนะคะซึ่งดาวศุกร์กับราหูเนี่ยเขาเป็นดาวคู่ลุ่มหลงอยู่แล้วนะคะ และอิทธิพลของดาวคู่นี้นะคะก็ส่งผลให้คุณมีแนวโน้มที่จะเชื่อในสิ่งที่คุณอยากเชื่อมากกว่าจะเชื่อสิ่งที่ถูกต้องตามความเป็นจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะส่งผลให้มีโอกาสที่จะรับข้อมูลข่าวสารที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนแล้วก็ปักใจเชื่อได้อาจจะทำให้ตัดสินใจผิดพลาดแล้วทำให้เกิดอาการขาดทุนตามมาได้นะคะ หรือบางครั้งก็จะตัดสินใจจากผลประโยชน์เฉพาะหน้าแล้วละเลยผลประโยชน์ระยะยาวไปนะคะ ดังนั้นในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบเก้ากันยายนนะคะนอกจากการงานจะต้องเร็วต้องไวเข้าว่าไว้ก่อนแล้วก็ยังต้องให้ความรอบคอบต้องระมัดระวังในทุกขั้นตอนด้วยนะคะกับลูกน้องลูกหลานบริวารเองก็ต้องดูแลกันให้ดีสักหน่อยระวังเขาจะทำงานผิดพลาดแล้วก็สร้างเรื่องสร้างปัญหาทำให้คุณปวดหัวทำให้คุณเหนื่อยมากขึ้นได้นะคะ เดือนกันยาก็อยากให้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะทำงานก็อย่าหักโหมเกินไปเป็นเดือนที่จะมีความเครียดมีความกดดันจากเรื่องของการงานได้ง่ายก็ขอให้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมปรารถนาในทุกสิ่งนะคะบุญรักษาค่ะ ตอนนี้แพนรับดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะถ้าอยากเช็คดวงชะตาตามวันเวลาเกิดที่แม่นยำและเฉพาะเจาะจงของตัวคุณเองสามารถแอดไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้มาได้เลยนะคะ แอส ไอ เก้าเก้าสอง ยู ที เค ซี วาย หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอมาเลยก็ได้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่งนะคะคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดประสงค์สิ่งใดขอให้สำเร็จสมดังใจหมายทุกประการนะคะ และขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจปลอดโรคปลอดภัยในทุกที่ทุกสถานทุกกาลทุกเมื่อ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้แพนด้วยนะคะ ท่านใดที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังจะกดก็ขอบคุณด้วยเช่นกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ